นี่เดี๋ยวมาดูมุมนอกนะครับ มุมข้างนอกกว้างๆมันจะเป็นลักษณะนี้ เวลาช่วงรถใหญ่เลี้ยวก็คือจะได้เลี้ยวได้นะ ก็คือทำเผื่อรถใหญ่เวลาเอาหินเอาทรายมาเท เท ถมบ้านทำบ้านใหม่ระยะยาวนะ ก็เลยทำเผื่อรองรับไว้ก่อน นี่นะ อุปกรณ์ก่อสร้างมาส่งแล้ว ที่เราสั่งไปนะ เราจะทำรั้ว นี่ พวก เหล็กฉากเหล็กกล่องเหล็กเส้นต่างๆ แล้วก็ปูน นะเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ ตัดแล้วก็อุปกรณ์เทคาน สี ก็มาแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตให้ดู นะ ประตูบานเลื่อนนะทาสีกันสนิม แล้วก็สีหลักก็สีขาว หลังจากที่รองพื้นกันสนิมเสร็จ โอ้ตอนนี้ก็แดดแรงครับก็ กำลังทำ กำลังขุดหลุมอยู่ เราจะขุดหลุมลึกๆนะ แล้วก็เทรองพื้น กันทรุดนะเพราะว่าดินมันอ่อน ฝั่งนี้ก็จะขุด ขุด ทำเป็น รองพื้นกันทรุด ไปแล้ว อันนี้เราก็ ใส่เหล็ก สิบเหล็กเก้ามิลหรือว่าสาม สามหุนนะใส่รางฉาก เชื่อมใส่รางฉากตลอดแนวนะเพื่อที่ให้มันติดกับลูกล้อ ลูกล้อเลื่อน วันนี้นายช่างวางแบบแล้ว อันนี้ก็ เทคาน เทคานเสา เทคานยาว เทคานยาวตลอดแนว นะเพราะว่าวางคานตัว สี่หุนปอกสองสี่คูณหก มันไม่มีไม้แบบนะก็เลยเอา หาเศษไม้แบบมาทำแบบนี่ ตีเหล็กใส่ ตลอดแนวยาว ถึงนู่น นี่ขั้นตอนการวางราง วางรางเหล็กเส้นเหล็ก เส้นกลม ตัวนี้เหล็กเส้น เหล็กกลมเก้ามิลแล้วก็ฉากสองนิ้วนะหนาก็สอง สองมิลกับสามมิลประมาณนี้ วางคานปอกลงไปเพื่อเตรียมเทคาน ไล่ระดับแล้ว ไล่ระดับดูแล้ว ฝั่งนี้ก็จะลดหัวนี่เลย เชื่อมล็อกอย่างดี ไม่มีโยกนะเดี๋ยวเทปูนไปก็แน่น เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ตรงนี้มันสุดรางสุดรางก็น่าจะประมาณนี้นะเพราะเหล็ก เหล็กเหล็กฉากหมดแล้วนะ จากนู่นมานี่ก็สักประมาณ สี่เมตรได้อยู่ นะแต่ว่าเราบานประตูนะมันจะเลยไปนู่นเลยอยู่ไปประมาณนู่นเลยประมาณสักสองเมตรเนี่ยแหละนะแต่ว่าเราจะใส่ล้อเลื่อนลูกเลื่อนล้อเลื่อนตรงนี้ กับช่วงตรงนู้นนะ เวลาปิดประตูปิดประตูมันก็จะมาอยู่แค่ช่วงนี้นะ ปิดชนแค่ขอบนี้ เสา ล้อเลื่อนก็จะอยู่ในราง เพราะว่า เหล็กเหล็กหมดแล้วนะครับเหล็กฉากหมดแล้วแค่นี้เราจะเชื่อมปิดกันตกไว้แค่นั้น ตรงนั้นก็ปล่อย ให้บานประตูมันทิ้งท้ายไป นี่เรามาเชื่อม ทำบานประตูนะ อัปเดตโครงสร้างเลยเชื่อมทำเป็นโครงสร้างไว้ นะแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาสานเหล็กอีกทีหนึ่ง นะจะต้องมาสานไขว้อีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวเอาตะแกรงกันหมาใส่ก่อน ตรงนี้เดี๋ยวเจีย เจียอีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เจียเลย จะต้องไขว้ ไขว้เหล็กให้มันเหนียว นี่ก็จะเทคาน เทคานไปแล้วแล้วก็มาเท slope เท slope พอดีมันแห้งมันเซ็ตตัวก็แกก็ขัดหน้าไปหน่อยนึงนะเดี๋ยวก็มาเทฝั่งนี้อีกนะ นี่ทรายปูนไม่ค่อยพอรอบนี้ใช้ปูนบัวแดงนะเป็นปูนโครงสร้างทั้งคู่ รอบที่แล้ว รอบแรกตรงที่เทคานนี่เป็นปูนช้าง เอส ซี จี ตอนนี้เราก็ได้ทำประตูเลื่อนนะ ตรงนี้ก็เชื่อมล็อกปลายไว้นะ เชื่อมล็อกปลายตรงนี้ไว้ตรงหัวไว้แล้วจะใส่ตัวยูล็อก เชื่อมล็อกตัวยูนะ ส่วนตัวนี้ก็พยายามให้ได้ฉาก นะ ก็เล็งให้ได้ฉากอยู่ จังหวะเชื่อมใส่ลูกล้อ ตรงนี้ก็ ลูกล้อมันจะมีหลายแบบนะที่ Global House Global House หรือว่าร้านขายวัสดุก่อสร้างอันนี้จะเป็นแค่ตัวยูเฉยแต่ว่ามาตัดตัดฉากเชื่อมเอานะจริงๆแบบฉากก็มีถ้าซื้อสำเร็จแบบฉากก็มีแต่นี่เรามาเชื่อมใส่เพิ่มเอา นะทำเป็นบา บาร่องรองไว้รองกับตัว โครงสร้างของประตูไว้ เจ สิบ ตัวนี้สองระบบนะ เป็นอาร์กอนแล้วก็ เชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ เหล็กด้วยอาร์กอนด้วยแต่อาร์กอนไม่ได้ใช้สิ เรามาเชื่อมไลเลอร์ใส่ใส่บานประตูนะก็คือเราเจาะ เจาะไลเลอร์ลูกล้อให้เรียบร้อยตั้งระดับให้เรียบร้อย ตั้งให้ได้แนวฉากแนวดิ่งตั้งระดับน้ำ เหลือเก็บงาน ทาสี นี่จะเป็นสี ฉลามสีกันสนิมรองพื้น กล้องน่าจะเห็นอยู่นะ เข้มข้นอยู่
สีหยดใจได้
สีรองพื้นกันฮะ
สีหยดใจได้
นี่ดูเสานี่ ก็ละเลงสี ทารองพื้นก่อน
โลกนะ
ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นงานทาสี งานเก็บสี สีเทารองพื้น ผสมทินเนอร์เรียบร้อยถนนทินเนอร์ก็ตาฉลามเหมือนกัน อาจารย์ก็ได้ทาสีอยู่ เก็บงาน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เก็บงานหมดเลยนี่ เรียบร้อย อันนี้หมานะนี่ไม่ใช่กันไอตัวนี้แหละลักกี้อ่ะออก